ว่าแล้ว ไปมาลูกไป โอ้ยหลงไปไหนแล้วหลงอ่ะหลง
สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้มาติดตามอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากหลังจากเกิดฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนมู่หลานครับทำให้หลายจังหวัดในภาคเหนือเกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดน่านตอนนี้เรียกได้ว่าขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับหลังจากที่มวลน้ำจากทางด้านตอนบนนะครับซึ่งมีฝนตกเป็นปริมาณมากในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างก็ไหลลงมาสู่พื้นที่ต่ำไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เชียงกลางท่าวังผาพื้นที่อำเภอปัวนะครับรวมถึงพื้นที่ต่อไปที่จะได้รับน้ำนั่นก็คือในเขตเมืองที่เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์แล้วนอกจากนี้น้ำก็จะไปที่อำเภอเวียงสาครับทำให้สถานการณ์โดยรวมในพื้นที่จังหวัดน่านต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเนื่องจากณขณะนี้นะครับฝนที่ตกลงมาส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอปัวและอำเภอเชียงกลางมากกว่า100หลังคาเรือนนะครับส่วนในพื้นที่ท่าวังผามากกว่า500หลังคาเรือนพื้นที่ทางการเกษตรหลายร้อยไร่ได้รับผลกระทบนะครับ มวลน้ำที่ทะลักเข้าท่วมเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำในอำเภอท่าวังผาซึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำอย่างบ้านอาหามระดับน้ำสูงมากกว่า1เมตร50เซนติเมตรชาวบ้านต้องหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนชั้น2และที่บ้านนาหนุนบ้านท่าค้ำบ้านดอนตันบ้านศพหนองรวมทั้งเขตเทศบาลตำบลท่าวังผาซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก็ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ล้นทะลักเข้าไปท่วมครับทำให้ชาวบ้านต่างเก็บข้าวของหนีน้ำระดับน้ำที่เข้าท่วมถนนสายหลักในเขตเศรษฐกิจระดับสูงประมาณ50เซนติเมตรนะครับชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มรวมถึงสิ่งของเครื่องใช้นะครับขณะที่น้ำบางจุดนั้นสูงมากกว่า2เมตรเลยนะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่าคล้ายกับปี 2549 ซึ่งเป็นน้ำท่วมใหญ่นะครับ มวลน้ำเหล่านี้ที่ทะลักเข้าไปก็จะไล่ลงไปสู่พื้นที่ต่ำซึ่งขณะนี้ในเขตเทศบาลเมืองทางพื้นที่เมืองนั้นเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับน้ำแล้วนะครับโดยทาง นายกเทศมนตรีเมืองน่านครับสั่งเร่งระบายน้ำออกจากตัวพื้นที่เขตเศรษฐกิจนะครับในเขตเทศบาลเมืองน่านหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงครับทำให้น้ำในเขตอำเภอเมืองก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเทศบาลเมืองได้ปิดประตูน้ำทั้งหมดแล้วและเปิดเครื่องสูบน้ำขนาด 12 นิ้วนะครับหลายเครื่องครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับน้ำที่จะเข้ามานะครับคาดว่าจะสามารถป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมเขตเมืองได้ จากภาพมุมสูงหลายๆจุดที่บันทึกไว้นะครับภาพมุมสูงพื้นที่อำเภอเชียงกลางครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นที่บ้านศพกอบบ้านหนองผูกบ้านชาววาบ้านไฮหลวงบ้านเหล่าบ้านตึ๊ดและบริเวณใกล้เคียงของอำเภอเชียงกลางครับพื้นที่มวลน้ำนั้นปกคลุมทั้งพื้นที่การเกษตรถนนที่ใช้ในการสัญจรเช่นเดียวกับในพื้นที่ของท่าวังผาซึ่งขณะนี้ได้รับผลกระทบมากกว่า 500 หลังคาเรือนครับพื้นที่ทางการเกษตร 300 ไร่ได้รับผลกระทบแล้วปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่อำเภอทุ่งช้าง 175.2 มิลลิเมตรนะครับทำให้น้ำได้ไหลบ่าลงมาในพื้นที่ทางด้านท้ายน้ำนะครับซึ่งขณะนี้ศูนย์อุทกวิทยาชลประทานภาคเหนือได้รายงานบริเวณจุดวัดระดับน้ำ N1 หน้าสำนักงานป่าไม้เมืองน่านนะครับอยู่ที่ 4 เมตร 84 เซนครับแล้วก็ขึ้นธงน้อยที่บ้านคอวังมีการเปิดประตูน้ำทั้ง 4 บานเพื่อระบายน้ำให้ไหลลงสู่เขื่อนสิริกิติ์ไปที่อำเภอท่าป่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นตอนนี้ยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดสำหรับพื้นที่ที่รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือจังหวัดน่านและจังหวัดพะเยา
วันที่ 12 สิงหาคม 2565 พายุมู่หลานเข้า2 วันนะครับตอนนี้ น้ำที่บริเวณบ้านตึ๊ด ตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ ท่วมหมดแล้วครับ ไปมาหาสู่กันไม่ได้
อันนี้ตั้งระวังมาดูไปแกง ตั้งระวังมาดูไปมันตึดนะครับ ถนนใจบ่ได้ละ
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่